แต่ถ้าตกไปแล้วเปิ้นบ่กลับเอาไปเลยนี่นะ มันก็หายากเนาะ กว่าจะได้คืนนะ ทำบุญก็ให้มีสติสัมปชัญญะเน้อ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ ตถาคโต สิทธิเตโจ ชโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะกัมมัง ปะสิทธิเต
กระต่าย ปีมะโรงงูใหญ่ พระธาตุสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ปีมะเส็งงูเล็ก พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พุทธคยา โอ้ ประเทศอินเดียเลยเหรอ โอ้โห ปีมะเมีย ปีม้า พระธาตุชเวดากอง สหรัฐเมียนมา อ้าว ป้ายหาย นี่ที่ไหนคะ ปีวอกลิง พระธาตุพนม ปีระกา ไม่ได้บอก ปีจอ พระธาตุเกตการาม พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี จังหวัดเชียงใหม่ และทำไมนี่มีสองอัน ปีกุน ปีหมู ปีช้าง พระธาตุดอยตุง จังหวัดเชียงรายก
ที่จะลุกลงไปที่กระเบื้องรองรับ ขึ้นมาครับ
ระต่าย เยอะมาก
ระเบิด
เหรอ
ตี้ว่าแป๋แฮระเบิดเนี่ย แฮเนี่ย แต่ก่อนเอามาห้อยนี่
อ๋อเหรอ
เป๋นระเบิดเนี่ย
โอ้ นี่คืออะไร อุ๊ย มีควายตวย อันนี้ นี่เดี๋ยวก็ไปตรงนี้ ไม่ได้ เฮาไปไหว้พระตังในก่อน แล้วเดี๋ยวเฮาไปต๋ามนี้ ไป เอามา รำลึกความหลังเนาะ ก่อนนะ เข้าตังใด
ขึ้นตังหน้าปุ้น
เฮ้ เฮ้ อันนี้ตังตุ๊เจ้า โอ้ มีวิสาหกิจชุมชน ด้านนี้เหรอ อ๋อ
ตังหน้าอยู่ตังใด
ตังหน้าอยู่ตังปุ้น อ๋อ นี่ไงตี้เป๋นโต่ง เฮา นี่มา เฮา เหมือนเฮาเดินตางกลับเลย เออ
โอ้ย ปืนใหญ่
ปืนใหญ่ก็มา โอ้ มีช้าง มาละ พ่อฉันเล่นซนละ โอ้ ต้นไทร นี่ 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 หำซอ หำซอ สะเลาะซอซึ้ง
สวยนะ
ต้องเพลิดนะ <laughs> มุมถ่ายรูปเยอะมากวัดนี้นะคะ เออ แม่กระเป๋าวางนี่ก่อน วาง เออ ซ่อนหลังๆ ก่อน อ่ะ กลุ่มคนเฒ่าเฝ้าวัด อ๋อ มีจ๊างหลาย โอ้ย ทำไมมีช้างเยอะเลย ไอ้ ฉันรู้เหรอ
ฮะ
ฉันรู้เหรอ ไอ้ศักดิ์สุรินทร์กะหั้นน่ะ <laughs> โอ้ ทูเหรอ ใครน่ะ พี่ทูหรือเปล่าน่ะ เอ้ย งา <laughs> เหมือนเลยอะ เหมือนเลยอะ เหมือนมุทูเลยอะ พี่ทูมาถึงนี่เลย แต่ตัวโตกว่าพี่ทูนะ <laughs> ตัวโตกว่าพี่ทูนะ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อเลย พี่ทูไม่มีขาที่ห้านะ โอ้ น้ำตกเต็มเลย มีจ๊างน้อย บาลันหรือเปล่า มีอะไร มีบ่อน้ำ ขอยี่หย่องดูบ่อน้ำหน่อยนะ โอ้ บ่อน้ำมัน โอ้ ลึกมาก แต่ว่าไม่มีน้ำ เรากลัวมือถือเราหล่น ไปดูโซนชมของเก่าวัดศรีมงคลนะ เริ่มต้นเข้ามาก็จะมีตะเกียงเก่า อุ้ย ผ้าถุง แอบข้าวเหรอ โอ้ ผ้าสมัยเมื่อก่อนเหรอ มีเข็มขัด มีผ้าถุง นี่กล่องข้าวเหรอ แล้วก็มีด นี่อะไรอ่ะ เขาน่าจะมีป้ายบอกมานะ มีตาชั่งเหรอคะ อ๋อ มีผ้าถุงงามงาม งานทอก็รายละเอียดเยอะมาก อันนี้มันลายช้างเลย เนี่ยเมื่อก่อนนะ คิดว่าบ้านหลายๆ คนนะน่าจะมีนาฬิกาแบบนี้ เมื่อก่อนบ้านก็มีอยู่เรือนนึงค่ะ แต่ว่าเสียดายมากที่ว่าไม่ได้เก็บไว้ มันพังอะเนาะ พังแล้วพ่อก็เอาไปทิ้งไหน นี่ วิทยุทรานซิสเตอร์สมัยเมื่อก่อน ว้าว เทป เทปเต็มเลย ฮะ สวยงามมาก เทเลโฟนนะ ทีวี เรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างบน ไม่มีป้ายห้ามเข้าใช่ไหม <laughs> โอเค อ๋อ ห้ามถ่ายรูป บายบาย ถ่ายรูปไม่ได้ นี่ใครอะ อ๋อ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเหรอ อ๋อ เชิญชมภาพถ่ายสกายวอล์ก ชมวิวดอยภูค่ะ ใส่รองเท้าขึ้นไปได้ค่ะ มีห้องน้ำ ว้าว ตรงนี้ก็สวยเด้อ เดี๋ยวก็ลงมาตรงนี้ ขึ้นไปตางบนก่อน เกาะบันไดนะฮะ ไป ขึ้นไปก่อน ว้าว ตรงนี้มีอะไร อ๋อ วิวทุ่งนาเหรอ มา เอาทุกจุด นี่ส่วนด้านหลังของวัด อุ๊ย อุ๊ย โอ้ มีอันนี้ตวยหนาเดิน วิวสวยมาก
สวย
นี่นาข้าวเหลืองนี่ เออ ถ่ายรูปนี่เนาะ
เออ ใจ้
ไอ้ก่ำลังปลูกข้าวกั๋นอยู่ มีทางเดินด้วย ตลาด ตลาดอยู่ไกลจัง ตลาดชมทุ่ง และคืนนี้นะคะ เราก็มาพักกันที่อึ่งอบโอ่งนะคะ แอทดอยสะกาด ซึ่งเราก็ใช้เวลาการจองหา ต้องเรียกว่าใช้เวลาหาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายที่ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นวันหยุดเนาะ แล้วคนก็จะเต็มกัน แล้วพอดีว่าห้องเนี้ยคนเขาเลื่อนพอดี เราก็เลยได้เข้ามาพักแทนเขา อันนี้เราเข้ามาดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ ในห้องก็จะเป็นสองเตียงใหญ่ค่ะ ก็คือเราจองไว้สามท่านเนาะ ห้องจะไม่มีแอร์นะคะ ห้องจะเป็นพัดลม ซึ่งบรรยากาศตอนกลางคืนนี่อากาศดีมาก ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็ธรรมดาค่ะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือมันไม่ค่อยมีที่วางของค่ะ เห็นไหม ก็มีที่แขวนเสื้อผ้านั่นเอง แต่ว่ามันไม่ค่อยมีที่วางของค่ะ นอกนั้นทุกอย่างโอเคหมดค่ะ และนอกจากวิวสวยๆ แล้ว เราก็ยังมี
หมากระทู้
หมูกระทะ ว้าว น่ากินเด้ มีกุ้งด้วย มีมาม่า มีน้ำจิ้ม มีผักทุกอย่าง แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วย แล้วก็น้ำเย็นๆ อีกสามขวด ลุย นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ ซึ่งเราตื่นประมาณ 6 โมงกว่า ใกล้ 7 โมง ก็คือหมอกยังไม่มาค่ะ ตอนแรกเราคิดไว้ว่าตื่นมาปุ๊บเราจะต้องเจอหมอกเยอะมากๆ สรุปก็คือหมอกมาสายค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ หมอกเริ่มมาละ แต่คือมันค่อยๆ ไล่ลงมาค่ะ ไล่จากข้างบนลงข้างล่าง หมอกตื่นสายไปนิดนึง หมอกใช่ไหม <laughs> ใช่แล้ว แต่มันมาแรงมากเลย อันนี้อาหารเช้ามาแล้ว นี่เป๋นกาแฟดริปอย่า ปล่อยให้มันหยดกั๋น หยดหมดเลยเหรอ กาแฟดริป นี่ แล้วก็เอาตรงนี้มากิ๋น เอาแล้วก็ข้าวต้มเหรอ ยังบ่มาเตื้อ อ๋อ เดี๋ยวข้าวต้มตามมา นี่อยากเติมแหมก็เอาน้ำฮ้อนเติมแตวตอนนี้ อันนี้คือหยัง น้ำชา
น้ำชา น้ำชาเออ
ชาสีแดง
ชา
ข้าวต้มมาเป๋นหม้อ เต็มหม้อเลย ก็มีหลายอย่าง แล้วก็มีไข่ลวก โอ้โห ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้วนะคะ ก็ยังแบบเกือบ 10 โมงแล้ว ดูไอหมอก คนแวะจุดนี้เยอะมากค่ะ ไป ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ลมแรง ตรงนี้ก็เป็นสถานที่บ่อเกลือนะคะ เราก็หาที่จอดรถค่อนข้างที่จะยาก แล้วถนนข้างในก็แคบ รถก็จอดข้างทางก็เยอะเนาะ ก็มาหาที่จอดด้านในๆ ค่ะ พอจอดปุ๊บ โอ้โห เจอแหล่งน้ำใจฟูเลย ไปค่ะ เราเดินไปดูบ่อเกลือข้างในกัน อ้าว เปิ้นติดป้ายห้ามเข้า แสดงว่าต้องกลับตางอื่นก่ะ อันก่อ <laughs> แสดงว่าต้องเอาตางนี้
เป็นแบบไหน
ทำไมเขาคิด ว่า โซนนี้ก็จะเป็นจุดโซนขายของที่ระลึกของโอท็อปอะไรพวกนี้เยอะนะคะ กระเป๋าสานกระเป๋าอะ ฮะ อ๋อ อันนี้เหรอ
25 ครับ หนึ่งแก้วนะครับ 80 บาทครับ
โอ้ ลึกมาก
มันจะกรอบไข่มะดันเจ้า มีถุง 50 บาทเจ้า
นี่ไง ลำอ่ะ
กินได้เจ้า
ก็โออยู่นะ
เจ้า ถุง 50 บาท
เอาไหม
เอา เอา
สองถุงเหรอ
เจ้า บางคนนั่งรถผะอืดผะอมเนี่ยเจ้า
เจ้า
เลือกได้เลยเจ้า
เหมาะ จิ้มอ่ะ ชิม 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 เหมาะ เหมาะ เหมาะ
เอาถุงนี้ถุงหนึ่ง
เอากี่ถุง
เอาสองถุงลูก อันนี้ถุง
เกลือปรุงอาหาร เกลือแพ็ค เกลือปรุงอาหาร เกลือขัดสปาผิว เกลือ อันนี้ดอกเกลือล้างผักผลไม้ แมว อันนี้ล้าง
ผัก หมายความว่าจะได เอาไปล้างสารพิษตรงนี้ได้เลยเจ้า
เหรอ
เจ้า รถแจ้ก่อเจ้า ก็จะได้
เอาเจ้า แจ้ได้เลยเจ้า เจ้า ล้างสารพิษ เอาไปแจ้ได้เจ้า ถุง 50 บาทนะแม่ ได้ดีนะคะ เจ้า
จบจากบ่อเกลือแล้วเราก็เดินทางกลับบ่อเกลือนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากน่านถึงลำปางก็ประมาณเกือบ 4 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ